ห้าราศีเตรียมตัวเงินหล่นทับแบบไม่รู้ตัว เปิดราศีดวงดีในช่วงนี้ เนื่องจากดวงหนุนนำทำให้ห้าราศีต่อไปนี้ มีเกณฑ์เสี่ยงโชค เสี่ยงดวงแล้วเป็นเศรษฐีโดยไม่รู้ตัวเลยทีเดียว ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ห้าราศีดวงดี เงินหล่นทับรวยไม่รู้ตัว ได้แก่ ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบหก กรกฎาคม ดวงดีมาตลอดอยู่แล้วสำหรับชาวราศีเมถุน แม้ว่ารายรับจะไม่ลื่นปื๊ดเหมือนช่วงต้นปีที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้ฝืดเคืองเหมือนกับราศีอื่นๆ แถมดวงเรื่องโชคลาภยังไม่โคจรเข้ามาอีกต่างหาก ที่ผ่านมาก็เลยไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรกับเขาเท่าไหร่ เรียกว่าแม้การเงินจะดีแต่เป็นการดีมาจากลำแข้งของตัวเองล้วนๆ สำหรับช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าลาภลอยมาหาเข้าให้แล้ว เงินทองที่เฝ้ารอช่วงนี้เลิกรอได้เลย เพราะมาเคาะประตูถึงหน้าบ้านเรียบร้อย มีดวงให้ลุ้นโชคแบบจัดหนักจัดเต็ม ถึงขั้นเงินหล่นทับ ซึ่งตัวเลขที่ว่านี้ไม่ได้มาจากไหน เลขที่นิมิตขึ้นมาได้แบบปัจจุบันทันด่วนนั่นแหละ จะให้โชคโดยไม่รู้ตัว ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎเตรียมเฮได้เลย เนื่องจากดวงที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภอยู่ในตำแหน่งที่ดี ส่งผลให้ราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลใหญ่ แบบเงินหล่นทับไม่รู้ตัว หรือได้รับของมีค่ามีราคาอาจเป็นบางอย่างที่มีคุณค่ามากๆแบบไม่คาดฝัน โชคลาภที่ว่านี้นับว่าห่างหายไปนานจากชาวราศีกรกฎพอสมควร เรียกว่านานๆมาทีต้องใช้ให้คุ้ม เพราะฉะนั้นตัวเลขที่นำโชคก็เลยไม่ได้เป็นเลขอื่นไกล เป็นเลขที่คาดไม่ถึง ได้มาแบบไม่ทันตั้งตัว อยู่ดีๆก็มีเลขลอยเข้ามาในหัว ข้อควรระวังก็คือโชคลาภที่ว่านี้ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนด้วย ไม่ใช่ว่าจะรวยแบบเงินหล่นทับเหมือนกันหมด ทำบุญมาดีก็ได้ดี ทำมาน้อยก็ไม่แปลกที่จะได้น้อย เพราะฉะนั้นโชคลาภจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงของเราเอง ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ช่วงที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์อาจจะมีติดขัดฝืดเคืองเรื่องการเงินบ้างเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นกับชักหน้าไม่ถึงหลัง จากนี้หลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง โคจรอยู่ในภาพลาภะซึ่งเกี่ยวกับโชคลาภโดยตรงทำให้ดวงของชาวราศีสิงห์โดยเฉพาะเรื่องเงินดีขึ้นมากเป็นพิเศษ บางคนที่พื้นดวงดีอยู่แล้ว จะได้ลาภก้อนใหญ่เงินหล่นทับแบบจังๆเลยทีเดียวตัวเลขให้โชคสำหรับชาวราศีสิงห์ที่เด่นๆเลยจะเป็นเลขใกล้ตัวรอบตัวไม่ต้องไปคิดไกลบวกลบคูณหารให้ยุ่งยากเพราะเลขใกล้ตัวนี่แหละปังสุด ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมชาวราศีธนูมีสิ่งที่ต้องกังวลอยู่อย่างเดียวก็คือเรื่องสุขภาพมีเกณฑ์เจ็บออดๆแอดๆอยู่บ้างและเรื่องนี้แหละที่จะทำให้เงินไหลออกจากกระเป๋าได้เร็วที่สุดแต่ถึงยังไงช่วงนี้ถ้ารักษาสุขภาพอย่างดีเกณฑ์ที่จะเสียเงินก็มีน้อยลงโดยเฉพาะตอนนี้ที่ดวงการเงินหนุนนำทำให้มีดวงโชคลาภและการเงินที่ดีขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนถ้าเสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์ที่จะได้หยิบจับเงินเป็นกอบเป็นกำยิ่งถ้าทำบุญเสริมดวงก็จะยิ่งทำให้ดวงดีขึ้น ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมเดิมทีชาวราศีกุมก็มีโชคเล็กๆน้อยๆมาตลอดอยู่แล้วแต่ช่วงนี้ถือว่าดียิ่งขึ้นไปอีกเพราะดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินอย่างดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ช่วงที่ส่งผลให้โชคลาภของชาวราศีกุมดีแบบเกินหน้าเกินตาโชคลาภที่ว่านี้ประกอบไปด้วยหลายเรื่องโชคลาภที่ว่านี้ประกอบด้วยหลายเรื่องทั้งการเจรจาต่อรองการทำธุรกิจแต่ที่อยากไฮไลท์เป็นพิเศษจะเป็นเรื่องของโชคลาภที่มีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่แบบเงินหล่นทับไม่รู้ตัวมากที่สุดส่วนโชคลาภจากการเจรจาต่อรองและการทำธุรกิจก็ใช่ย่อยเรียกว่าทุกอย่างผ่านฉลุยไม่ต้องกังวลใจธุรกิจก็ไปได้สวยส่งผลให้เงินไหลเข้ากระเป๋าจนไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ